แล้วเราต้องใส่ลิงก์ไง ไม่ถึงหรอ เปิดสาธารณะแล้วนะ ใช่นะ มีเดี๋ยวส่งให้ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ก็ทำไม่ถูกว่ะ เอาลิงก์ หรือว่าเอาลิงก์นี้ปะ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์นี้ไปใส่ หรือว่าเอาไทยอ่ะปะ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์นี้ไปใส่ ว่าเอาไทยอ่ะ
ช่องเมื่อวานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไง
มันเหมือนเป็นลิงก์
ลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์นี้ที่ไลฟ์เลย ว่าเอาไทย
ช่องเมื่อวานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไง
มันเหมือนเป็นลิงก์
ลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์ที่ไลฟ์เลย
ช่องเมื่อวานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไง
มันเหมือนเป็นลิงก์
ลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์ที่ไลฟ์เลย
ช่องเมื่อวานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์ที่ไลฟ์เลย
มันเหมือนเป็นลิงก์ ช่องเมื่อวานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไง
มันเหมือนเป็นลิงก์
ลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์ที่ไลฟ์เลย
เอาไว้ใส่ ข้างหลังใช่ปะ ช่องเมื่อวานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไง
มันเหมือนเป็นลิงก์
ลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์ที่ไลฟ์เลย
เอา อะไร ข้างหลังใช่ปะ ช่องเมื่อวานอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไง
มันเหมือนเป็นลิงก์
ลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์ที่ไลฟ์เลย
เอา อะไร ข้างหลังใช่ปะดูนะน่าจะเป็นอันนี้มากกว่า
แล้วเราจะทำยังไง
มันเหมือนเป็นลิงก์
ลิงก์ข้างหลังเนี่ยลองเอาลิงก์ที่ไลฟ์เลย
เนี่ยวัด อะไร วัดดีข้างหลังใช่ปะดูนะ
วัดอะไร วัดดี วัดอะไร วัดดี วัดอะไร วัด มันจะคล้ายที่ วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพที่ส่งมามันจะคล้ายที่ วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพที่ส่งมามันจะคล้ายที่ วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพที่มันจะคล้ายที่ส่งมาตัว วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพ มันจะคล้ายที่ส่งมาตัว วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพ มันจะคล้ายที่ส่งมาตัว วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพ มันจะคล้ายที่ส่งมาตัว วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพ มันจะคล้ายที่ส่งมาตัว วัดครับส่งมาให้จังหวัด จากภาพ